ครับผมสวัสดีครับอยู่กับช่องน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยครับช่องของคนบ้านๆสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งครับนี่ วันนี้ครับคลิปนี้ปามาไถนาครับไถรอบสอง บรรยากาศ ตีนาเขาก็จะประมาณนี้ครับวันนี้มากับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ลมเย็นสบายดีครับนี่ตังบนนี่เป็นก็ใจรถไถใหญ่ไถเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือว่ารอบแรกนี่เขาได้ไถเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนี่ผมก็เลยจะมาไถรอบสองไถเพื่อว่า ฮือหญ้ามันตายนะครับอบหญ้าเป็นการไถพริกขี้ไถ ครับพอดีว่าหญ้ามันหนักนะครับไถไว้ประมาณเดือนปลายหญ้าขึ้นก็เลยว่าจะมาไถแหมรอบหนึ่งนะครับไถเพื่อไอ้กบหญ้า ไปลอกหนึ่งละ ก็ไถแห้งเหมือนเดิมครับไถรอบสอง ครับส่วนผ่านไถเขาก็จะปรับขึ้นน้อยนะครับบ่เอาไถลึกล้ำนะครับไถเพื่อไอ้กบดินกบหญ้าบ่ได้นะครับ มี FC คนหนึ่งถามมานะครับว่า เอ๊ะคานมันสูงนะครับก็ปรับหูได้ครับนี่ คานมันสูงเกินนะครับก็ปรับหูได้นะครับมี3ระดับก็แล้วแต่เลือกเอานะครับแล้วก็ หมุนผ่านหน้าขึ้นหมุนผ่านหน้าลงนะครับ แฮนด์ของเขาตั้งนี้ก็จะต่ำลงนะครับก็เอาตามความเหมาะสมนะครับโค้งแต่ละโค้งจะบ่เหมือนกันนะครับเนอะ สำหรับของผมนี่ใจทะเลท้องครับ มีแหมอย่างหนึ่งนะครับถ้าอยากจะให้รถไถไปแบบนิ่มๆ ไปแบบเบาๆนะครับนี่ครับก็เปลี่ยนมอลเล่นะครับส่วนของผมนี่ใจ2นิ้วนะครับ2นิ้วกึ่ง รถไถก็จะไปแบบนิ่มๆจ้าๆนวดๆไปนะครับเหมาะสำหรับนาลม หรือว่า นาที่เป็นดินเหนียวนะครับรถไอ้เครื่องของเขาก็จะเบาแรงขึ้น แล้วก็อยู่ที่การวางเครื่องด้วยนะครับวางเครื่องให้ เหมาะสมมันจะได้ balance นะครับจะได้บ่หนักเกิน เราจะไถพรวนดินไปหำรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พอไถเสร็จแล้วเราจะเอาน้ำเขาใส่ น้ำแจ่ไว้นะครับแล้วก็ล้อเตียกถ้าภาษาเหนือห้องเตียกเตียกน้าหรือเถียน้านะครับคนนี้ขออนุญาตคุ้มหน้าคุ้มตาครับเนอะกว่าหน้าดำเดี๋ยวจะบรอ <laughs> ครับบรรยากาศไอ้ท้องทุ่งนาโฮก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลุยไถนากันเลยครับ ไถง่ายน้อยครับเพราะว่าไถรอบสองดินมันอ่อนอยู่แล้วไปแบบนิ่มๆครับ สามารถปล่อยมือไถได้เลยนะครับนี่ ก็อยู่กันอยู่ที่ว่าเขาตั้งอีเป๋ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ถ้าตั้งอีเป๋ตรงนะครับรถไถก็จะไปตรง ไถรอบสองเนี่ยนะครับ รอบแรกนี่เขาไถจาก กลางนานะครับ ออกหาคันนาพอรอบสองนี่เขาจะไถจาก คันนานะครับวนเข้าหาทางในเพื่อเป็นการพลิกขี้ไถนะครับเอาขี้ไถออกมา โอ้นี่หนมสดมาเฝ้าอยู่ตลอดเลยหนมสดนี่สด มาโลยังนี่เนี่ยหนมสดนี่ต้องมาเฝ้าอยู่ตลอดเลยนะครับ ใช้แบบนิ่มๆเลยครับ เพราะว่าผมใส่มอเล่ มุเล่ตั้งหน้าน้อยด้วยนะครับรถไถก็เลยไปแบบนิ่มๆ จะไปแบบบ่เร็วนะครับ แต่สามารถไปได้หมดหน้าลมหน้าอย่างสามารถไปได้หมดนะครับ นี่ครับปล่อยมือไถเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูกันไปเพลินๆครับเนอะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถไถเดินตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มบ่ใครมีคนใจกันแล้วนะครับ เพราะว่าจะใจรถไถใหญ่กันนัก แต่สำหรับผมก็ยังใจอยู่ เพราะว่า ลดต้นทุนครับลดต้นทุนในการทำนา ก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะครับ <laughs> เล่นกล้ามไปในตัว ต้องเข้าฟิตเนส นี่ครับนี่เท้าทางอีเป๋ตรงนะครับ พวกขี้ไถนะครับขี้ไถก็จะพลิกตัวดีๆเพราะว่าจะได้ครบหญ้าลงนะครับ จะม้วนตัวดีขึ้น แล้วก็จะไถไปตรงนะครับรถไถเขาจะไปตรงเลยเบาแรงเข้าไปแหมหนักเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามคำขอของ FC นะครับที่ขอกันเข้ามานะครับ ว่าอยากให้น้อยโกบ่าวเหนือพาลุยเนี่ยนะครับ ทำคลิปไถนาคือพ่อแฮมเพราะว่าชอบนะครับ FC บนว่าเพิ่นชอบในการที่ว่า ใจรถไถเดินตามหรือว่าควายเล็กของเขาเนี่ย ในการทำนานะครับ เพิ่นว่าทำคลิปจี้ขึ้นมาแฮม น้อยโกบ่าวเหนือพาลุยก็เลยจัดฮือครับตามคำขอ เดี๋ยวกับมีแฮมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำนา ก็ดูกันไปเพลินๆเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นการวิธีการเลี้ยวรถไถเดินตามนะครับเขาจะอยู่ข้างเดียวแล้วก็เลี้ยวม้วนเข้าไปนะครับ เขาจะมาวนตามรถไถนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อจะบ่ให้รถไถได้เวียงเขา ครับส่วนนี้ก็จะเป็นการเลี้ยวรถไถในวงแคบนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วนี่ล็อกสุดท้ายแล้วครับ ล็อกสุดท้ายนี่รู้สึกว่าจะมีน้ำจ้ำหน่อยครับเนอะ ดินจะเหนียวหน่อยนะครับ นี่ครับดินเหนียวหน่อย <laughs> ต้องถอดรองเท้าเลยครับต้องถอด ไอ้เกือกออกเลยครับ นะครับเพราะว่าเป็นไอ้นาบวกนะครับน้ำมันจ้ำนะครับ ดินจะเหนียวหน่อย ชอบคลิปนี้จะได้ก็ฝากกดไลค์นะครับถูกใจก็กดแชร์นะครับเนอบ่ได้กดติดตามเดี๋ยวฝากกดติดตามให้กำลังใจน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยด้วยครับปะกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสวัสดีครับ